คลิปที่ สามสิบเจ็ด กล่าวถึงการทำสมาธิโดยการเพ่งสิ่งที่ไม่สวยไม่งามคืออสุภะสิบหรือศพสิบแบบ ผู้เล่าได้นำภาพจากหนังสือกายคตาสติของหลวงตามหาบัวมาประกอบการเล่าเรื่อง ทั้งนี้เพราะหลักการของการหมดทุกข์จะต้องเลิกรักกายตนและกายผู้อื่น ดังคติที่ว่าผู้ใดหมดรักกายตนหมดรักกายผู้อื่น ผู้นั้นก็นิพพาน กันตสลิภิกขุ แต่สำหรับคลิปที่ สามสิบเจ็ด นี้ถูกแบนไป เพราะว่าผิดกฎชุมชน ดังนั้นผู้เล่าจะเสนอคลิปที่ สามสิบแปด คืออนุสติสิบ ดังที่กล่าวไว้แล้วในท้ายที่ท้ายบทที่ สามสิบเจ็ด ว่าจะนำเสนอเรื่องราวของอนุสติ แต่เนื่องจากอนุสตินี้มีถึง สิบ แบบ สิบ ประเภท ดังนั้นจึงจะขอเล่าเรื่องของจาคานุสติแต่เพียงประการเดียว การเจริญสติโดยใช้วิธีการของอนุสติสิบนั้นกระทำได้ถึง สิบ วิธี คือ หนึ่ง พุทธานุสติ สอง ธัมมานุสติ สาม สังฆานุสติ สี่ ศีลานุสติ ห้า จาคานุสติ หก เทวตานุสติ เจ็ด อุปสมานุสติ แปด มรณานุสติ เก้า กายคตาสติ และ สิบ อานาปานสติ อนุสติก็คือการตามระลึกถึงอยู่เนืองๆ และมีผู้ขอให้ผู้เล่าเนี่ยเล่าถึงความเป็นมาของบ้านเพชรน้อยพลอยไทย
ผู้สนับสนุนการจัดทำคลิป Mindfulness นี้
ผู้เล่าจึงจะขอย้อนไปถึงอดีตสมัยของหัวหินในช่วงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่หัวหินในสมัยนั้นยังอุดมไปด้วยธรรมชาติ ในขณะนั้นภูมิประเทศของหัวหินด้านตะวันออกติดทะเล และด้านตะวันตกติดแนวภูเขาตะนาวศรีที่ลึกเข้าไปจากช่องช่องเขาด่างจะเป็นป่าลาอูหรือส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานในปัจจุบันนี้ จึงทำให้หัวหินเนี่ยอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ แม้ที่ใกล้กับทะเลก็มีหนองน้ำใหญ่ที่รู้จักกันดีว่าหนองปลือและหนองคาง ที่หนองปลือนี้จะเป็นที่เสือเนี่ยเข้ามา กินน้ำอยู่เสมอ และที่ป่าละอูก็จะปรากฏว่ามีช้างมากมายหลายเชือก ช่วงนั้น ชาวบ้านบางแก้วและบางจานจากอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี ได้เข้ามาทำไร่ไถนาบริเวณหนองปือที่อุดมสมบูรณ์ เดิมทีก็มาทำการเกษตรชั่วคราวแล้วก็กลับบ้านเกิด ต่อมาก็มาตั้งรกรากอยู่ที่ในหัวหินเลย ลูกหลานคือพวกที่นามสกุลกระแสสินสาธุการกาญจโนมัยเทียมทัศน์วัดขนาด
เป็นต้น สังคมจะเจริญรุ่งเรืองได้ สังคมนั้นจะต้องมีผู้เสียสละ ที่รู้จักการบริจาคหรือมีจาคานุสติ หัวหินก็เช่นเดียวกัน ดังเช่นขุนศรีเสลคาม พลอยกระแสสิน กำนันคนหนึ่งของหัวหิน หรือน้องเขยของกำนันพลอยที่ได้เริ่มให้มีการก่อตั้งโรงเรียนเอกชนแห่งแรก คือโรงเรียนสาธุการ อีกทั้งหลวงและนางราชกิจวรเดช ผู้ที่ให้การต้อนรับแขกไปใครมาที่มาหัวหิน ด้วยไมตรีจิตมิตรภาพ หรือคุณครูประดับบุตรยิ่ง ผู้ก่อตั้งโรงเรียนอนุบาลดรุณศึกษา และหรือนางสาวผ่องศรีกาญจโนมัย ผู้ที่ตั้งใจ
ใส่บาตรพระและ
และนักบวช ที่ผ่านหน้าบ้านเป็นต้น จึงทำให้หัวหินเป็นที่รู้จักกันดีทั้งในและนอกประเทศ โปรดติดตามอนุสติสิบตอนจาคานุสติในคลิปสุดท้ายที่จะนำเสนอต่อไป โปรดอย่าลืมว่าการปฏิบัติธรรมนั้นต้องทอทอทอคือทำทำทำและทำทันทีจึงจะประสบผล
ดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวนสู่ชน จงสบสิ่งหวัง ให้สมตั้งใจ ให้ใคร